ซื้อประกันมรดก ไม่ต้องรอตายอย่างเดียวนะครับผมมันไม่ได้คุ้มครองแค่เสียชีวิตนะครับ แต่มันคุ้มครองในส่วนของ ห้าสิบ โรคร้ายแรงด้วยนะครับ แถม ห้าสิบ โรคร้ายแรงยังเป็นกลุ่มโรคอาการที่คนไทยเป็นบ่อยนะครับ เป็นเยอะเป็นประจำเป็นทุกวี่ทุกวันนะครับ มีอัตราการเสียชีวิตทุกวันในเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สี่ห้า คนนะครับ อันนี้สำหรับประชากรคนไทยนะ ต่อชั่วโมงเลยด้วยซ้ำนะครับ ผมอยากจะบอกว่ามันไม่ได้คุ้มครองแค่การเสียชีวิตนะครับ ท่านซื้อไว้เบี้ยก็ถูกนะครับ ความคุ้มครองก็สูงนะครับ วันนี้อยากจะรณรงค์มากๆเลยครับ อยากจะรณรงค์ให้ทุกท่านนะครับ ซื้อประกันมรดกติดไว้นะครับ คนละล้านสองล้านนะครับ เบี้ยมันถูกมากนะครับ เชียร์เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยครับ อยู่ประมาณหลักร้อยหลักพันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ผมอยากจะรณรงค์จริงๆนะครับ มันมีประโยชน์และก็คุ้มค่ามากจริงๆนะครับ อยากจะบอกท่านเลยว่ามันคุ้มค่าจริงๆ ในวันที่ท่านไม่อยู่ มันก็ส่งต่อมรดกหลักล้านให้ครอบครัวท่าน ในขณะที่ท่านสามารถจ่ายเบี้ยแค่หลักพันต่อเดือนนะครับ แล้วก็มันยังคุ้มครองในส่วนที่วันที่ท่านเป็นมะเร็ง วันที่ท่านเป็นเกี่ยวกับโรคหายใจ มันคุ้มครองในส่วนที่วันที่ท่านทุพพลภาพนะครับ อันนี้ก็คุ้มครองให้นะครับ จ่ายเงินแปดแสนให้ท่าน จ่ายเงินอ่าล้านห้าให้ท่าน จ่ายเงินสองล้านสามล้านให้ท่านนะครับ เริ่มต้นง่ายๆนะครับ สำหรับประกันมรดกหนึ่งล้าน ท่านจ่ายเบี้ยแค่หลักพันหลักร้อยต่อเดือน บางท่านหลักร้อยด้วยนะ อายุน้อยๆเนี่ยสามสิบ สามสิบห้าไม่เกินสามสิบห้าเนี่ยจ่ายหลักร้อยต่อเดือนเองนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอ่า อายุสักสามสิบห้าขึ้นไปอาจจะจ่ายหลักพันนิดๆนะครับพันกว่าบาทนะสองล้านหลักล้านนะท่าน เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะเอา แผนประกันนี้มาบอกต่อท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้อยากรณรงค์จริงๆครับ ไม่มีอะไรเลยแค่นั้นอยากรณรงค์ให้ทุกท่านมี เพราะมันเป็นแบบประกันที่ดีมากนะครับ แล้วก็อยู่ในบริษัทที่ให้ความมั่นคงทางการเงินนะครับ มั่นใจได้มันมั่นคงทางการเงินสูงนะครับผมสวัสดีครับ